การปรับราคาค่าแท็กซี่ใหม่นี้นะคะ ปรับเพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณร้อยละหกค่ะ ซึ่งก็เป็นการปรับขึ้นครั้งแรกในรอบหลายปีเลยนะคะ กรมการขนส่งทางบกยืนยันนะคะ ว่าพื้นที่ที่จะรองรับการให้บริการมีเพียงพอค่ะ คาดว่าจะมีผู้ขับรถแท็กซี่มารับบริการประมาณวันละ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย คันค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเป็นวันแรกค่ะ ผู้ขับรถแท็กซี่ก็มากันเยอะเลยทีเดียว หลายคนนะคะมากันตั้งแต่ช่วงตีสามตีสี่ค่ะ ส่วนการให้บริการก็มีความเห็นที่หลากหลายนะคะ บางคนบอกว่าการให้บริการยังล่าช้าอยู่ การรับบัตรคิวต่างๆ ก็ยังมีปัญหานะคะ เพราะว่าในช่วงแรกค่ะ เจ้าหน้าที่ไม่ได้มีการแยกบริษัทที่ปรับจูนมิเตอร์นะคะ ซึ่งวันนี้มีมา สี่ บริษัทค่ะ
ยังไม่รู้ว่ามีมียี่ห้ออะไรใครมายี่ห้ออะไรบ้างครับ
ค่ะ คือตอนแรกไม่ได้แยกยี่ห้อเหรอคะหรือ
ใช่ครับตอนแรกไม่ได้แยกยี่ห้อ แต่พอดีก็เจ้าที่เขาบอกว่ามีกี่ยี่ห้อก็เลย แยกให้ แล้วก็กำลังดำเนินการครับจัดเก้าอี้ครับ
ค่ะแสดงว่าช่วงแรกที่พี่มายังไม่ได้มีการแยกยี่ห้อ
ครับผม ใช่ครับก็ยืนรอกลุ่มกันใหญ่ตรงนู้นนะครับ
รอคิวกันยาวนานเกิน
เลยรู้สึกต้องรอ
ครับต้องรอจำเป็นมันต้องเสียเวลาทำมาหากินเราอีกเสียเงินแล้ว ครับ เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาทำมาหากิน
เออก็อยากจะให้ปรับให้เร็วขึ้น
ครับครับถ้าเป็นเป็นอะไรก็น่าจะ บอกลูกค้าหน่อยนึงว่าเออคุณไป ตรงนั้นแล้ววันนั้นค่อยมาเอาใหม่ก็ได้
ขณะที่ผู้ขับรถแท็กซี่อีกส่วนนะคะ มองว่าวันนี้ค่ะ มีผู้ขับรถแท็กซี่จำนวนมากที่ต้องการปรับจูนมิเตอร์ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ทำงานได้ดีนะคะ อาจจะต้องรอหน่อยแต่ก็รับได้ค่ะ ซึ่งการปรับมิเตอร์ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือรายได้ให้แก่ผู้ขับรถแท็กซี่หลังรอมานานค่ะ
อืมก็รู้สึกก็ดีใจนะครับ ที่เรา ผมก็ขับมาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ปีสามห้าแล้ว ก็ไม่เคยได้ปรับมิเตอร์เลยมีครั้งนี้ก็รู้สึกดีใจครับ รู้สึกดีใจนะครับ เพราะว่าเราจะได้กระตุ้น ค่าใช้จ่ายเราขึ้นได้บ้าง ถึงไม่มากเราก็ยังดี นะครับ ที่ได้ปรับ นะถือว่าก็ เป็นความโชคดีของคนขับของพวกเรานะครับผม
สำหรับขั้นตอนของการปรับราคาแท็กซี่ใหม่นะคะ ตามหลักการค่ะต้องรอให้มีการประกาศในราชกิจจานะคะ เพื่อที่จะกำหนดอัตราค่าแท็กซี่ใหม่ก่อนค่ะ เมื่อประกาศแล้วนะคะ ทางกรมการขนส่งทางบกก็จะเปิดให้ผู้ประกอบการแท็กซี่ หรือว่าเจ้าของแท็กซี่ที่จดทะเบียนอยู่ในระบบนำมิเตอร์รถแท็กซี่นะคะ ไปปรับจูนให้เป็นการคำนวณราคาใหม่ตามต้นสังกัด และนำรถหรือว่ามิเตอร์ที่มีการปรับจูนแล้วนะคะ มาให้กรมการขนส่งทางบกตรวจสอบ แล้วก็ลงทะเบียนค่ะ หากรถแท็กซี่คันใดนะคะนำมิเตอร์ไปปรับจูน แล้วก็ให้กรมการขนส่งทางบกตรวจสอบแล้ว ก็สามารถจัดเก็บค่าโดยสารใหม่ราคาใหม่ได้ทันทีค่ะ การปรับราคาค่ามิเตอร์ใหม่นี้นะคะเป็นการข้อเสนอค่ะของสี่สมาคมผู้ขับรถแท็กซี่นะคะโดยขอให้ภาครัฐค่ะมีการปรับค่าโดยสารใหม่หลังจากที่ไม่ได้มีการปรับมาประมาณ แปด ปีนะคะหรือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะซึ่งมันสวนทางกับราคาของค่าเชื้อเพลิงรวมไปถึงค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ ที ดี อาร์ ไอ เองค่ะก็มีการศึกษาด้วยเหมือนกันโดยบอกว่ารายได้และค่าครองชีพของผู้ขับรถแท็กซี่สวนทางกันนะคะโดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะค่าครองชีพปรับเพิ่มขึ้นไปร้อยละเจ็ดค่ะ ส่วนการปรับราคาค่าโดยสารนะคะระยะที่หนึ่งกิโลเมตรค่ะเป็นระยะแรกรถใหญ่เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ราคา สี่สิบ บาทรถเล็กเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ราคา สามสิบห้า บาทนะคะ ระยะทางเกินกว่า หนึ่ง กิโลเมตรถึง สิบ กิโลเมตรรถเล็กรถใหญ่กิโลเมตรละ หกบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะหลังจากนั้นราคาก็จะปรับขึ้นเรื่อยๆตามระยะทางนะคะ อย่างเช่นถ้าหากว่าราคาระยะทางค่ะเกินกว่า หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรรถเล็กรถใหญ่กิโลเมตรละ เก้า บาทนะคะระยะทาง แปดสิบ กิโลเมตรขึ้นไปค่ะรถเล็กรถใหญ่กิโลเมตรละ สิบ บาทห้าสิบ สตางค์ค่ะทั้งนี้นะคะกรณีที่รถติดรถเคลื่อนที่ได้ช้ากว่า หก กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถเล็กรถใหญ่คิดนาทีละ สาม บาทค่ะ